เพียงแต่ว่ากีฬามันตัดมาร้อยกว่าปีอย่างถูกตัดมาห้ามใช้เหลือแค่นี้ เราพยายามเก็บองค์ความรู้นี้ให้มากที่สุด ให้มันตามประสบการณ์เจอจริงที่เจอโจทย์อย่างนี้เพื่อส่งต่อรากเหง้านี้ต่อไปนั้นขอให้คนรุ่นหลังเนี่ยเห็นอีกมุมหนึ่งที่คนโบราณก็ทำกันอยู่ว่าเพื่ออะไรเพื่อใคร เพื่อส่งเสริมให้ใคร และเพื่อเอารักภูมิปัญญานี้ส่งต่อให้คิดต่อไม่ให้ตายท่าเพราะนั้นตรงเนี้ย มันควรจะช่วยกัน คิดในแง่ของแรงบวกมากกว่าเชิงตัดพ้อต่อว่า มวยโบราณเราเนี่ยสมัยก่อนยิ่งภาษาพยายามชัดเจนว่ามีเคล็ดวิชาชัดเจนที่สุดเลยตั้งแต่พื้นฐานการเดินการย่างเนี่ยเหยาะย่างยักเยื้องถดถอยเหาะเหินล้มลุกคลุกคลาน ป้องปัดปิดเปิดล่อหลอกหลบหลีกเนี่ย กอดรัดฟัดเหวี่ยงทุ่มทับจับหัก นะประกอบกับจับหลังเข้าหลังเตะตัดดัดกันคอนี่เป็นโครงเขาเลยนะซึ่งแบ่งทั้งบริบทของการฝึกกายฝึกวิชาและฝึกปัญญา ปัญญาช่วงท้าย การล่อหลอกหลบหลีกการวางกลยุทธ์หมดเลยนั่นนะ นั่นคือเขามีเคล็ดอย่างชัดเจนที่สุดแล้ว เพียงแต่ว่ากีฬามันตัดมาร้อยกว่าปีอย่างถูกตัดมาห้ามใช้เหลือแค่นี้ เด็กรุ่นหลังเนี่ยเขาก็ไม่รู้อาจจะเสพสิ่งที่เขาไม่รู้เห็นโตมาก็จะแบบนี้ ในร้อยปีหลังนี้แต่รุ่นเก่าเขามีมาครบแล้วเพราะฉะนั้นเราพยายามกลุ่มเราเนี่ยเราเจอหลักฐานวิธีการฝึกที่มันเกี่ยวเนื่องสืบทอดและเกี่ยวพันไม่ต้องกระบี่กระบองเช่นกันการย่อการเดินมันเกี่ยวข้องหมดเลย เราพยายามเก็บองค์ความรู้นี้ให้มากที่สุดแล้วก็แตกยอด ให้มันตามประสบการณ์เจอจริงที่เจอโจทย์อย่างนี้เพื่อส่งต่อรากเหง้านี้ต่อไปเป็นของไทยไม่รู้จบนั่นแหละเพราะฉะนั้นขอให้คนรุ่นหลังเนี่ยให้โอกาส คิดตัวเองให้เห็นอีกมุมหนึ่งที่คนโบราณก็ทำกันอยู่ว่าเพื่ออะไรเพื่อใคร เพื่อส่งเสริมให้ใคร และเพื่อเอารักภูมิปัญญานี้ส่งต่อให้คิดต่อไม่ให้ตายท่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ มันควรจะช่วยกัน คิดในแง่ของแรงบวกมากกว่าเชิงตัดพ้อต่อว่า เอาความคิดตัวเองที่เห็นปัจจุบันไปลบว่าไม่มีหรอกไม่มีหรอก ไม่มีแล้วจะมีเคล็ดได้ไงภาพการดัดตนภาพการนวด วิธีการเชื่อมโยงมีหมดเลย กฎหมายก็มีบอก แม้แต่จดหมายเหตุบันทึกของต่างชาติก็มีบอกเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อมีตรงนี้ไปสืบค้นให้ละเอียดลึกซึ้งดีกว่าดีไหมที่จะ พยายามดราม่าหรือแอนตี้โจมตีว่ามันไม่มีหรอก ยิ่งครูแปงทำก็เอ้ยไม่มีหรอกมันคงไม่ได้ไม่ได้มั้งมันกลายว่าเข้าสู่การ การไม่ชอบคนเลยไม่ชอบวิชาด้วยยังไม่ใช่เพราะมันมีไม่เหมือนชาวบ้านเลยถูกการโต้แย้งโต้เถียงกันเลยเกลียดกันก็อย่าตัดตัดตัดตรงนี้ไปซะดีกว่ามันคิดว่าเมื่อมันมีจะมีอย่างไรในลีลาของมันแล้วส่งต่ออย่างไรดีกว่าช่วยกันต่อยอดคิดต่อ คงไว้ซึ่งหลักฐาน แม่บท ตำราเก่าไล่ไปแล้วก็สืบค้นต่อไปให้มันพัฒนาขึ้นเพราะเป็นศาสตร์นะไม่จบจะได้ภูมิใจด้วยกันว่าเราคือชาวไทยชาวสยามด้วยกันนะ ไม่ใช่ต่างชาติมีเราไม่มีเรารู้สึกเสียใจตรงนี้เพราะนั้นคิดให้ฝากเลยว่าช่วยคิดใหม่แล้วช่วยกันมองว่า ช่วยกันเก็บดีกว่าจะทำลาย จะได้ภูมิใจว่าชาติไทยก็มีตรงนี้เช่นกัน นะครับ